อยากรู้ไหมครับว่าเจ้าพวกไมโครโฟนไร้สายอันเล็กๆแบบนี้ราคาเพียงแค่ร้อยกว่าบาทหรือว่าไม่กี่ร้อยแบบนี้ครับผมเซตแบบนี้ฮะมาสองตัวส่งหนึ่งตัวรับแบบนี้คุณภาพเสียงเขาจะดีแค่ไหนครับเสียงที่คุณได้ฟังอยู่ตอนนี้ครับเป็นเสียงโดยตรงจากโทรศัพท์มือถือ Samsung เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบเจ้าไมโครโฟนตัวเล็กๆพวกนี้ครับผมยี่ห้ออะไรล่ะเนี่ยอ่านว่าอะไรเนี่ย เอีย ดอมอะไรก็ไม่รู้ครับผมนี่ซื้อมาแบบนี้นะเป็นเซตสองตัวส่งหนึ่งตัวรับนะครับอันนี้ซื้อมาเองนะเดี๋ยวจะทดสอบเสียงให้ฟังนะครับโดยการเปรียบเทียบกับไมโครโฟนตรงนี้เนาะเราเปรียบเทียบกันได้เลยกับไมโครโฟนอย่าง DJI ไมค์ชุดหนึ่งแบบนี้ครับผมนี่ DJI ไมค์ตัวแรกแบบนี้ฮะเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบกันดูว่าเอ้ยสองตัวเนี้ยเสียงมันมีความแตกต่างกันขนาดไหนครับระหว่างไมค์ราคาเมื่อก่อนถ้าเป็นเซตแบบนี้นะก็จะขายอยู่ประมาณเท่าไหร่อะเมื่อก่อนเหมือนจะเคยซื้อมา หมื่นสองพัน หรือเปล่านะครับถ้าเป็นเซตใหญ่เนาะแต่ถ้าเป็นคู่แบบนี้เขาจะขายกันอยู่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย หรือว่า ห้าพันเก้าร้อย เนี่ยจำไม่ได้แล้วแต่ว่าราคาไม่ต่ำกว่านี้แน่นอนครับมาทดสอบเสียงกัน
เจ้าไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมค์ไร้สายนะครับเขาบอกว่าสามารถใช้ได้ถึง สิบห้าถึงยี่สิบห้า เมตร โดยที่ไม่มีอะไรป้องกันนะ เราสังเกตว่าถ้าผมจับที่ตัวไมค์แบบนี้นะมันอาจจะมีเสียงสักสักสักแซกเหมือนเสียงที่ว่าเอ้ยเขาไวเสียงมากอะไรแบบนี้ครับผมก็จะได้ยินเนาะทีนี้วิธีการใช้งานที่เหมาะที่สุดสำหรับเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับก็คือการติดที่ปกเสื้อนะติดที่ปกเสื้อของเราแบบนี้เสียงมันจะไม่มีสัญญาณเสียงรบกวนนะครับอ่าเรา test ในระยะประมาณหนึ่งช่วงแขนประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบอีกครั้งในคลิปวิดีโอหน้าในเรื่อง สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร ว่ามันสามารถรับเสียงได้ไกลขนาดนั้นจริงไหมแต่ตอนนี้อยากให้ฟังเสียงดูว่าไอ้เจ้าไมโครโฟนเล็กๆราคาหลักร้อยแบบนี้ครับที่คุณสามารถจะคลิกลิงก์ สั่งซื้อใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้หรือจะคลิกที่ตะกร้าสีเหลืองเพื่อสั่งซื้อก็ได้ครับถ้าหากว่าคุณดู TikTok อยู่นะครับลองฟังเสียงว่าเนี่ยระยะหนึ่งช่วงแขนเนี่ยหากเทียบกับเสียงที่คุณได้ฟังจากไมโครโฟนของโทรศัพท์มือถือเรือธงคือ Samsung เอส ยี่สิบสี่ Ultra เมื่อสักครู่นี้โดยเป็นไมโครโฟนในตัวของมือถือเองเนี่ยเสียงอันไหนชัดเจนกว่ากันแล้วมีรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเสียงซ่าเสียงแตกเสียงอะไรไหมเอาละคุณผู้ชมคงตัดสินใจได้แล้วครับทีนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบกับเจ้า DJI ไมค์ตัวแรกกันนี้แล้วกันครับเป็นไมค์ไร้สายครับผมอันนี้ก็ถือว่าดีมากเลยครับมามาเทียบกันดู
และนี่คือเสียงจาก DJI MIC หนึ่งตัวนี้ครับผมในระยะเดียวกันก็คือหนึ่งช่วงแขนเท่ากันครับโอเคบางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหพี่มันราคามันห่างกันตั้งเป็นสิบเท่ายี่สิบเท่าแบบนี้มันก็ต้องดีกว่าสิมันก็ใช่ครับผมเรารู้อยู่แล้วว่ามันดีกว่าแต่เราอยากรู้ว่ามันดีกว่าแค่ไหนนั่นแหละครับผมเนี่ยโอเคเสียงมันเคลียร์ไหมแน่นอนว่าเฮ้ยมันไม่ใช่สิบเท่ายี่สิบเท่าสิสมมุติว่าไอ้ตัวนี้มัน เจ็ดพันเก้าร้อย ใช่ไหมแล้วไอ้ตัวนี้มันร้อยกว่าบาทแบบนี้เฮ้ยมันผิดกันเยอะนะเอาโอเคนะ
ถามว่ามันต่างกันมากไหมมันก็ต้องต่างนะครับ มันจะมีระบบต่างๆ อย่างเช่นไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถจะบันทึกเสียงของมันเองได้ในตัวนะครับ เอาไปโหลดเข้าคอมพิวเตอร์ดึงไฟล์ออกมาใช้ในภายหลัง มีระบบการตัดเสียงรบกวนอะไรต่างๆ หรือว่ามีสเกลต่างๆ บอกการปรับตั้งค่าต่างๆ ในขณะที่ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมีแต่ตัวของมัน แล้วก็มีระบบตัดเสียงรบกวนพอสมควร และสามารถใช้งานได้ในระยะใกล้ๆ อย่างตัวนี้อาจจะห่างไป หนึ่งร้อย เมตร สองร้อย เมตร ก็ยังใช้ได้ แต่ตัวเนี้ยอยู่แค่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า เมตรนะครับ แล้วเราลองฟังเปรียบเทียบดูว่าโอเคไหมหากชอบใจ กดลิงก์สั่งซื้อตรงนี้ได้เลยครับ